สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน เรามาเล่นบ้านลมตัวใหม่สวยๆของสวรรค์โชคชัยกันค่ะ ตัวใหม่ๆเลยค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดมีแบทแมนด้วย มีฉลามอยู่ด้านบนด้วย มีใครเห็นบ้าง แล้วก็มีแองกี้เบิร์ด น่าเล่นมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ